จบลงด้วยดีแล้วนะคะ ล่าสุดสถานการณ์ในรัสเซียค่ะ ระหว่างกับกลุ่มพี่ว๊ากเนี่ยนะคะ ก็เป็นอันว่าถอยกันคนละก้าวนะคะ ปูตินเองก็ถอนฟ้องนะคะ ส่วนทางด้านของ ทีมพี่ว๊ากเองก็ถอยออกจากมอสโกนะคะ โดยมีเพื่อนบ้านติดกันของปูตินอย่างลุงหนวดเนี่ยนะคะ เป็นกาวใจให้ค่ะ เป็นคนกลางให้ค่ะ แล้วก็รับปากที่จะดูแลพี่ว๊ากให้อยู่ที่นั่นนะคะ จะช่วยดูแลให้ค่ะ แต่ทีนี้ก็ต้องดูต่อว่าแล้วทางด้านของกลุ่มว๊ากเนี่ยจะมาช่วยรัสเซียต่อไปหรือไม่ค่ะ ส่วนสิ่งที่พี่ว๊ากต้องการนะคะ จนทำให้มีการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ1นะคะ เครื่องไม้เครื่องมือไม่เพียงพอค่ะ ข้อที่2นะคะ เขาเองก็อยากได้เหรียญกล้าหาญเหมือนกับทางด้านของทหารรัสเซียคนของรัสเซียที่บักมุดด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ข้อที่3นะคะ เขาเองไม่ต้องการที่จะขึ้นตรงกับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเอกชนเป็นทีม outsource นะคะ เป็นผู้รับเหมาค่ะ ก็ประเด็นหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งในครั้งนี้มันก็จับข้อสังเกตได้หลายข้อด้วยกันนะคะ ปูตินเองก็ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อพี่ว๊ากโดยตรงนะคะ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยจะอยู่ในโซเชียลมีเดียซะเป็นหลักค่ะ แล้วก็ประชาชนชาวบ้านนะคะ สามารถไปถ่ายรูปกับหัวหน้าพี่ว๊ากได้เนี่ยค่ะ มันก็ดูแปลกๆนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ สื่อกบธรรมก็มีบทวิเคราะห์ออกมานะคะ ซึ่งเขาก็มองว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ เป็นบททดสอบปูตินถึงความสามารถของภาวะผู้นำนะคะ ว่าปูตินจะสามารถจัดการได้ดีขนาดไหนค่ะ แต่ปูตินเองนะคะ ก็ยกหูหาเพื่อนสนิทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเพื่อนบ้านติดกันอย่างลุงหนวดนะคะ รวมทั้งเออร์โดกัน คาซัคสถาน ทาจิกิสถานด้วยนะคะ ปูตินก็ยกหูหาแล้วก็ขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือค่ะ สื่อก็ว่าทามทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ว่าสิ่งที่จะต้องระวังมากกว่าทางด้านของพี่ว๊ากเนี่ยแหละค่ะ ก็คงจะเป็นทางด้านของตะวันตกนะคะ ที่รอเสียบสถานการณ์อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ มีสติในการรับรู้สิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยแหละค่ะ สื่อกบธรรมเองก็ตามติดเรื่องนี้ให้ความสำคัญตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ มีการขึ้น Breaking News แล้วก็มีการขึ้นข่าวในแอปด้วยค่ะ แต่ว่าเช้านี้นะคะ ก็มีบทวิเคราะห์เต็มตัวออกมาให้ได้ติดตามกันเนี่ยแหละค่ะ ก็ถือว่าสถานการณ์ครั้งนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ปูตินเองก็กล่าวว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวล้วนๆเลยของหัวหน้าพี่ว๊ากเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นการต้องการข้อต่อรองอะไรกันเพิ่มเติมละค่ะ ระหว่างรัสเซียกับรัสเซียนะคะ ระหว่างราชการกับเอกชนเนี่ยแหละค่ะกบธรรมก็เตือนด้วยนะคะ ว่าให้ระวังฟองอากาศจากทางตะวันตกเนี่ยแหละค่ะ ที่จะคอยแทรกซึมเข้ามานะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านของรัสเซียก็ยืนยันแล้วล่ะค่ะว่าจะทำงานต่อนะคะ ไม่ว่าทางด้านของกลุ่มพี่ว๊ากจะมีทิศทางเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ